แพท ณปภาโดนดราม่าทอดไข่เจียวโซเชียลลั่นไม่เห็นด้วยอย่างหนักบ้านสกปรก ลงมือเข้าครัวด้วยตัวเองด้วยการทอดไข่เจียวให้ลูกชายกินสำหรับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดสตรองสำหรับแพท ณปภาโดยเจ้าตัวได้เลือกทำเป็นไข่เจียวซึ่งแบ่งเป็นการทอดของเด็กที่ใส่หมูสับกับการทอดกินเองที่ใส่ใบโหระพาและพริกสดลงไปด้วย แต่งานนี้ดูเหมือนจะถูกโฟกัสผิดจุดไปเต็มๆเมื่อมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ถึงห้องครัวและการทอดไข่อาทิแม่ต้องปรับคนในบ้านใหม่หมดเพื่อลูกของเราดูแลความสะอาดการเก็บของเข้าที่มันเป็นสิ่งพื้นฐานที่จะติดตัวไปถึงเรื่องอื่นของชีวิตด้วยเห็นด้วยนะจ้างคนทำความสะอาดมืออาชีพมาทำหลังจากนั้นแค่ดูแลทำความสะอาดเก็บให้เป็นที่น่าทานค่ะแต่ถังแก๊สน่ากลัวจังอยากให้ลองวิกลีนดูค่ะสะอาดใหม่เอี่ยมแน่เลยยะไข่เจียวอย่าใส่น้ำมันหอยไข่จะดำสีไม่สวยใส่แค่น้ำปลาพอค่ะ กลับไข่ได้เยี่ยมมากแต่มีเด็ดกว่านั้นใส่โหระพาแล้วใส่กระเทียมหอมแดงชอยด้วยขอตีนอดหนึ่งไข่เจียวเขาไม่นิยมจะเหวน้ำมันหอยกันนะเพราะมันจะทำให้ไข่ไหมเกียมทานไปสารก่อมะเร็งตรงที่ไม่ไหม้และทำให้ไม่สวยด้วยสาเหตุที่ไหม้เพราะมันมีน้ำตาลหวานของน้ำมันหอยทำให้ไหม้หรือรองใส่น้ำตาลลงในไข่สีก็จะเห็นไหม้หมดจึงไม่นอยใส่กันนะจ๊ะและอื่นๆอีกมากมาย ขณะที่ชาวเน็ตส่วนหนึ่งไม่เห็นด้วยกับดราม่าเดือดเข้ามาซัดกลับคนที่ดราม่าทันทีว่ากรมอนามัยเต็มเลยบางทีก็มองผ่านบ้างก็ได้ชีวิตจะได้มีความสุขซึ่งครัวก็คือครัวจะให้เป็นห้องนอนได้ไงแค่มีอาหารอร่อยสะอาดก็โอเคแล้วแต่คนที่ดราม่าชอบวาดภาพว่าดาราคือภาพต้องหรูหราหรือเปล่า